ป๊าด พี่น้อง เห็ดจ้ะ หลายค่ะพี่น้อง เห็ดจ้ะ เห็ด นี่ค่ะ เป็นขาวๆ อยู่ค่ะ โอ้ย หลายแฮง โอ้โห โอ้ เป็นขาวๆ นี่เห็ดเด้อค่ะ โอ้ ป๊าด สุดยอดเลย โอ้ เห็ดจ้ะ เห็ด นั่นเนี่ยค่ะ แนมไปทางใดก็เห็นเป็นขาวๆ เลย สุดยอดจริงๆ เห็ดจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง หลายคักค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลย เห็ดจ้า เห็ด